ปลายบนดอยค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนคงจะมีบั้นปลายที่มีอยู่ในฝันกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านมาติดตามหนุ่มต๊อกศุภกรณ์ค่ะ กลับไปเป็นชาวเผ่าถาวร ต๊อกศุภกรณ์แม้ในละครมักจะได้รับบทตัวร้าย แต่ใครจะทราบเลยค่ะว่า ชีวิตจริงๆของเขาแล้วนั้นแตกต่างจากในละครสิ้นเชิงค่ะ อนาคตบั้นปลายจะย้ายไปตามวิถีอัตลักษณ์ ซึ่งใช้ชีวิตเหมือนคนดอย ตอนนี้ก็ปลูกข้าวทำแคมป์ไฟเตรียมไว้แล้ว เขาได้บอกว่าเดิมทีตนเองก็รู้แบบว่าเป็นลูกครึ่งชาวดอย แม่เป็นเผ่าลีซู พ่อไปรบที่เขาค้อ จากนั้นก็ไปสู่แม่แล้วก็แต่งงานกัน ทุกครั้งที่ปิดเทอมจะไม่ได้เที่ยวเล่นเหมือนเด็กในเมือง แต่ก็ขึ้นไปใช้ชีวิตบนดอย หนุ่มต๊อกเปิดว่า ก่อนหน้าก็ใช้สถานการณ์ที่มันแบบไม่สู้ดีไปบวชนะ ซึ่งหลวงพ่อก็บวชให้เงียบๆ มีเวลาว่างอยากไป เพราะถ้าอยู่บ้านเยอะก็อาจทะเลาะกับคนที่บ้านได้ หากถามว่าสิ่งที่ได้จากการบวชคืออะไร เขาก็บอกว่าการบวชแต่ละครั้ง ได้ความรู้ในสิ่งที่เป็นห้องเรียนไม่ได้สอน เช่นเรื่องจิตใจ การใช้ชีวิต เขายังบอกอีกว่ารอบสุดท้ายที่ไปบวช ก่อนจะสึกก็ได้ร้องไห้ออก เพราะว่ามันไม่อยากสึก ตื่นมาไม่ต้องคิดอะไรอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ นั่งสมาธิ มันเหมือนได้เจอกับความสุขจริงๆ ไม่มีเรื่องเครียด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวเองนั้นก็กำลังจะย้ายถิ่นฐานไปใช้ชีวิตใหม่ที่เชียงใหม่ จริง เจ้าตัวเองเนี่ยก็ยืนยันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แหละค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.